สวัสดีครับวันนี้พอดีได้อ่านบทความ ในเว็บ Rekt Capital นะฮะก็เขาพูดถึง Death Cross อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าดูตามกราฟตอนนี้ <coughs> กราฟ Bitcoin ตอนนี้ก็ มีความเป็นไปได้นะที่จะเกิด Death Cross เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง Death Cross เนี่ยก็คือไอ้เส้น EMA 50 เนี่ยก็คือเส้นสีชมพูนะที่ เห็นในกราฟเนี่ยครับ มันตัดลงนะฮะกับเส้น EMA 200 ก็คือเส้นสีเหลืองตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็เป็นสัญญาณว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะย่อลงไปได้อีก นะ <coughs> ครับซึ่งลองมาดูนะฮะว่า ทาง Rekt Capital เนี่ยเขา วิเคราะห์ว่ายังไงบ้างนะครับ ซึ่งเขาก็ดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะฮะว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ทุกครั้งที่มันเกิด Death Cross เนี่ยมัน ก่อนและหลังเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ อันนี้เขาให้ดู ตอนปี 2010 ตอนปี 2014 นะ Death Cross ที่เกิดขึ้นตอนปี 2014 นะครับ <coughs> ซึ่ง ตรงนี้เขาวิเคราะห์ไว้ว่า ก่อนที่เกิด Death Cross ในปี 2014 เนี่ยมันเกิด all time high มันเกิด all time high ขึ้นก่อนนะตอนปี 2013 นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยพอเกิด all time high ขึ้นเนี่ย ก่อนที่จะมี Death Cross ตรงที่เขาวงกลมสีแดงไว้ตรงนี้นะฮะ Bitcoin เนี่ยมันย่อลงมาประมาณ 73.59% นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเกิด Death Cross เนี่ย Bitcoin เนี่ยมันย่อลงมาประมาณ 71% นะในปี 2014 นะครับ อันนี้เป็นข้อมูล ตัวที่1นะฮะ ตัวที่2เนี่ยก็คือว่าในปี 2017 นะครับก็คือ เกิด all time high ขึ้นนะในปี 2017 นะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่จะเกิด Death Cross เนี่ยก็ Bitcoin ย่อลงมาประมาณ 70% นะครับแล้วก็ เกิด Death Cross ขึ้นในประมาณช่วงปี 2018 นะครับ <coughs> หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเกิด Death Cross เกิดขึ้นเนี่ย Bitcoin ก็ย่อลงมาอีกนะฮะ หลังจาก Death Cross ย่อลงมาอีกประมาณ 65% นะ 65.11% นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลตัวที่2ในปี 2010 ในปี 2017 นะฮะ สำหรับข้อมูลตัวที่3นะก็คือช่วงปี 2019 นะครับก็คือ มีการเกิด all time high ขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ มี Death Cross เกิดขึ้นตรงนี้นะครับแต่ว่าก่อนเกิด Death Cross เนี่ยก็ Bitcoin ย่อลงมา 53% นะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการย่อลงมานะตอนโควิดตอนปี 2020 นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นตอน ปีล่าสุดนะปี 2021 เนี่ยก็มีเกิด all time high ขึ้นนะครับ ซึ่ง ก็คือช่วงเวลาที่เรา ก็คือช่วง all time high ล่าสุดนะที่เกิดขึ้นตรงนี้ ซึ่งก็เกิดปัจจุบันนี้ก็เกิดการย่อจาก all time high ลงมาเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 54.08% นะครับ ตรงนี้เขาก็พยายาม ให้เห็นนะช่วงที่ ช่วงปี 2020 นะครับที่มันเกิด Death Cross เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดการ เก็บ Bitcoin นะเกิดการ ซื้อกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้เกิด Golden Cross ตรงนี้นะแล้วก็ Bitcoin ก็ พุ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดนะที่เขา วิเคราะห์มาเนี่ย เขาวิเคราะห์ว่า ถ้าครั้งเนี้ยนะฮะถ้าครั้งเนี้ยมันจะเกิด Death Cross เกิดขึ้นเนี่ย เขาวาดเส้น trend line มาเนี่ยคิดว่าน่าจะเกิดจุดนี้นะฮะซึ่งประมาณวันที่26เดือนนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวที่มันย่อลงมาหลังจาก all time high ครั้งล่าสุดก็คือประมาณ 54% 53.81% นะครับ นั่นหมายความว่า เขาเลยวิเคราะห์ว่า ครั้งเนี้ยถ้ามันเกิด Death Cross เกิดขึ้นจริงเนี่ย นะวันที่26เดือน June เนี่ย เปอร์เซ็นต์นะโอกาสที่มันจะ Bitcoin จะย่อลงมาเนี่ย ก็ประมาณ 53.59% นะ หรืออาจจะย่อลงมาได้ถึงประมาณ 17,000 18,000 นะ 18,000 หรือประมาณ 17,000 เหรียญต่อ USD นะครับ ตรงนี้เขาวิเคราะห์ไว้ว่าถ้ามันย่อ ลงมาเนี่ยก็น่าจะประมาณ 18,000 นะครับ ซึ่งเขาก็ให้ข้อมูล อยู่ว่า ถ้ามันทะลุเส้น support ตรงนี้ลงมานะฮะ ก็คือ ที่ 34,000 นะครับที่ 34,463 เนี่ยถ้ามันทะลุที่ราคาตรงนี้ลงมาเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้นะที่มันจะเกิด Death Cross นะครับอันนี้เป็นจุดที่1นะครับ 34,000 จุดที่2ก็คือว่าถ้ามันทะลุ 34,000 ลงมาได้อีกเนี่ย แล้วมันทะลุ ตัว 29,000 เนี่ย อันนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงนะที่จะเกิด Death Cross นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็ให้ข้อมูลไว้ว่า เส้น support เส้นที่ 2 ที่ทะลุก็คือ 2 อยู่ระหว่าง 29,000 ถึง 32,000 นะอันแรกคือ 34,000 อันที่ 2 คือ 29,000 ถึง 32,000 นะ ถ้าทะลุจุดตรงนี้ลงมาได้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิด Death Cross เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะที่ผมเอามาแชร์ ให้ดูนะว่าถ้าเกิด Death Cross เกิดขึ้นเนี่ยก็คง ประมาณวันที่ 6 เดือน June นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย support ที่สำคัญก็คืออยู่ที่ 34,000 นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คืออยู่ที่ประมาณ 29,000 ถึง 32,000 นะครับ ถ้าทะลุ2 support เนี่ยลงมาได้เนี่ย ก็จะทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิด Death Cross นะครับ แต่ถ้า Bitcoin เนี่ยมันเกิดการโฮหรือว่าเกิดการ ค้างอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ยฮะ ไม่ว่าจะ 34,000 หรือช่วง 29,000 เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะกลับขึ้นไปได้นะก็ไม่ได้หมายความว่า มันเกิด Death Cross แล้วมัน จะย่อลงมาเสมอไปนะเพราะว่าจากในอดีต ถ้าเราดูเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่า มันเกิด Death Cross แล้วมันจะแย่เสมอไปนะครับ มันก็กลับขึ้นมาได้อยู่เหมือนกันนะอย่างถ้าเราจะดูตอนปี 2020 จุดนี้นะเกิด Death Cross ขึ้นนะครับแล้วก็มีการเก็บ แล้วหลังจากนั้นก็พุ่งขึ้นนะครับ โอเคนี่ก็เป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะ แชร์ให้ดูนะจุดที่สำคัญก็คือ 34,000 นะครับจุดแรกนะครับแล้วก็ จุดที่ 2 ก็คืออยู่ที่ช่วง 29,000 ถึง 32,000 นะครับ ดังนั้นถ้า <coughs> ใครกำลังจะเข้าซื้ออยู่ตอนนี้ก็ถ้าไม่รีบนะหรือว่าถ้า ไม่รีบนะก็ รอให้มัน confirm ก่อนนะครับถ้ามันอยู่ ใต้เส้น EMA 200 เส้นสีเหลืองเนี่ยก็ ทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดนะ มีความเป็นไปได้ที่จะย่อลงมาได้ด้วยแล้วก็ขึ้นไปก็ได้นะครับแต่ว่า ความเป็นไปได้ที่จะ ย่อลงมานั้นผมคิดว่าน่าจะมีมากกว่านะครับเพราะว่า ใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไปแตะเส้นนี้นะมันก็ย่อลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Bitcoin จะต้องทะลุเส้นสีเหลืองนี้ขึ้นไปให้ได้ก่อน นะถึงจะ confirm ให้เรานะครับว่า มันสามารถที่จะ หลีกหนีการเกิด Death Cross ขึ้นได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นข้อมูลนะสั้นๆที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะครับ โอเคสำหรับ ถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผม มาแชร์อีกทีนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ